กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบคุยโวโอ้อวดว่าตัวเองวิ่งเร็วที่สุดในป่า <laughs> ใครจะวิ่งเร็วกว่าฉัน ไม่มีหรอก วันหนึ่ง กระต่ายเจอกับเต่า เจ้าเต่า คลานต้วมเตี้ยม จะแข่งวิ่งกับข้าไหม เต่าตอบอย่างใจเย็น ทำไมจะไม่กล้าล่ะ ลองดูก็ได้ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายออกตัววิ่งนำไปลิ่ว ทิ้งห่างเต่าไปไกล <laughs> เจ้าเต่าตามไม่ทันแน่ กระต่ายคิดในใจ พอเห็นว่าเต่าอยู่ไกลมาก จึงตัดสินใจแวะงีบหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ งีบสักหน่อยคงไม่เป็นไร แต่กระต่ายกลับหลับเพลิน ตื่นมาอีกทีเห็นเต่าคลานใกล้เส้นชัยแล้ว กระต่ายตกใจรีบวิ่งเต็มฝีเท้า แต่ก็สายเกินไป เต่าคลานเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว เย้ ฉันชนะแล้ว เต่าพูดอย่างภูมิใจ กระต่ายได้แต่ยืนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และอย่าประมาทคู่ต่อสู้